สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำคืนนะคะ ตอนนี้ แม่แหลมก็อยู่ที่สวนยางที่นาละค่ะ มากรีดยางแต่ว่า แม่แหลมนั้นไม่ได้กรีดหรอก พ่อแพมพ่อแพมกรีดคนเดียวค่ะ ส่วนนี้ก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าต้นนะคะ ต้นยางก็ไม่มาก เราก็ไม่กรีดค่ะ แต่ว่ามาด้วยก็เลยมารอ แล้วก็เป็นที่นาค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง สวนเอ่อที่นาของเราที่ฝั่งภูเหล็กไฟนี่แหละค่ะ ระหว่างรอแล้วก็ทำคลิปดีกว่า ทำคลิป เล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะคะ ซึ่งแม่แหลมก็ขอย้ำอีกทีนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเข้ามาดูคลิปของแม่แหลมเลย เพิ่งจะมาเห็นเป็นคลิปแรก เพราะว่าคลิปก่อนๆนี่จะมีเยอะค่ะที่มา ว่าเรานะคะ ว่าพูดทำไมเล่าทำไมเรื่องมันผ่านมาตั้งหนึ่งปี มาพูดอีกทำไมก็จะพูดประมาณนี้แหละค่ะแม่แหลมก็คงได้จะบอกแค่ว่า เราทำช่อง YouTube ก็เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่หนึ่งปีที่ผ่านมาจนมาถึงเดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นเรื่องในอนาคตนี่ เราก็ไม่รู้จะเล่าอะไรใช่ไหมคะถ้าเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาเออเราก็สามารถเล่าได้เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เราก็เล่าเฉพาะในส่วนที่เล่าได้ ในส่วนที่พูดได้ในส่วนที่เรารู้ อะไรที่เราไม่รู้หรือไม่แน่ใจเราก็จะไม่เล่านะคะ แล้วก็จะพยายามไม่ได้พาดพิง บุคคลอื่นนะคะเราก็จะเล่าด้วยความระมัดระวัง บางเรื่องถ้าเป็นเรื่องที่เราแบบ เรื่องของคนนี้เราก็จะขอเขาก่อนถามเขาก่อนว่าจะให้เราเล่าไหมเราถึงจะนำมาเล่านะคะเราก็ถึงจะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันก็เราก็ไม่ได้คิดจะ ไปพูด เกี่ยวกับทุกคนเรื่องราวของแต่ละคนถ้าเขาไม่ให้พูดเราก็ไม่พูดค่ะก็มีหลายคนอยู่นะคะที่เขาก็อยากจะให้เราพูด แต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปละค่ะเพราะว่าแม่แหลมก็ไม่ใช่คนที่เก่งในการพูด ไม่ใช่คนที่ มีความรู้มากมาย การศึกษาการเรียนของเราก็ไม่ได้ สูงส่งนะคะแม่แหลมนี่จบป สี่ โรงเรียนธรรมดาค่ะแล้วก็จบป หก กศนก็แค่นี้ละค่ะเรียนมาแค่นี้ เราก็พูด ในแบบความคิดของเรานะคะบางคนเขาก็อยากให้เล่า เราก็ต้องดูว่าเราจะสามารถเล่าได้ขนาดไหน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะแม่แหลมคิดว่าชาวบ้านส่วนมากเขาก็อยากจะพูดนะคะ แต่บางคนเขาก็กลัวเพราะว่า ทุกวันนี้ก็รู้ๆนะคะว่าเรื่องราวต่างๆมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหมดแล้วกระบวนการของศาลของอะไร ซึ่งเราก็เคารพตรงนั้นเราก็ไม่ไปก้าวล่วงในสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับคดีนะคะ แต่ว่า แม่แหลมก็จะย้ำอยู่ตลอดว่า เราจะเล่าเรื่องราว ที่เกิดขึ้น นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อยากจะให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ก่อนจะ คอมเมนต์ว่าแม่แหลมหรือด่าแม่แหลม ก็อยากจะให้ดูให้จบก่อนนะคะ จะได้คอมเมนต์มาถูกประเด็น พูดเรื่องอะไรก็อยากให้คอมเมนต์เรื่องนั้นมากกว่านะคะ ไม่ใช่ แม่แหลมพูดเรื่องนี้ ก็มีบางคอมเมนต์นะคะ ที่เขามาคอมเมนต์บอกว่า อ๋อขอโทษนะคะ ใส่ร้ายลุงทำไม เราไม่ได้พูดถึงตรงนั้น คลิปก่อนเราก็เล่าเรื่องสมคิด ถ้าคอมเมนต์ในเรื่องสมคิดก็อ่ะใช่ตรงประเด็น เพราะว่าเราพูดเรื่องสมคิด นะคะ ก็อยากให้เข้าใจสำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามาดูคลิปของแม่แหลมและช่องของแม่แหลมนะคะ แม่แหลมก็คือชาวบ้านคนหนึ่ง ไม่ได้เก่งกาจอะไร แค่เข้ามาทำช่องก็เพราะ อย่างหนึ่งก็คืออยากจะมีที่ที่จะให้เราพูดเราเล่าเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา อันนี้ก็ย้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่า เรื่อง พยาน พยาน คนที่เป็นพยานในวันนี้นะคะ ก็คือ มาจากไหน พยานมาจากไหน ก็มาจากคำให้การตั้งแต่วัน เ, เกิดเกิดเรื่องครั้งแรกๆนะคะ ครั้งแรกๆเราจะถูกสอบถูกถามก็คือเราเจอใครบ้างในวันนั้น วันที่สิบเอ็ดนะคะ ส่วนมากนี่จะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบ หรือสิบสอง สิบสาม สิบสี่นี่จะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ที่ถูกถามเยอะ แต่ละคนนะคะ ส่วนมากก็จะถาม เฉพาะหนักๆเลยคือวันที่สิบเอ็ด พวกเราถึงจำได้ไงคะว่าวันที่สิบเอ็ดนี่ เราทำอะไรอยู่ที่ไหนตรงไหน ก็เพราะว่า พวกเราถูกถามบ่อย มันเหมือนกับท่องสูตรคูณล่ะคะ คือเราท่องบ่อยเราก็จำได้ ถ้าถามว่าวันที่สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ทำอะไรบ้าง คือบางคนก็อย่างแม่แหลมก็ จะจำได้อยู่นะคะ แต่จำสับสนระหว่างสิบสอง สิบสาม สิบสี่ ว่า เอ่อเราขึ้นเขาเราอะไรวันไหน นี่คือ จำได้แต่จำสับสนว่าเอ้าเราไปอยู่ตรงนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะสิบ สองหรือสิบสามก็จะประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าสิบเอ็ดนี่คือ แม่แหลม เชื่อว่าชาวบ้านทุกคน จะจำแม่นนะคะเพราะว่าเราต้องพูดหลายรอบ เราต้องได้ทวนความจำเราอยู่ตลอดค่ะ เราต้อง พูดหลายรอบอะค่ะไม่ต่ำกว่าสี่ห้ารอบซึ่ง ตัวแม่แหลมเองแม่แหลมก็จะจำแม่นค่ะวันที่สิบเอ็ด คือเราทุกคนจะถูกถามเหมือนเหมือนกันนะคะ ว่า วันนั้นคุณเจอใคร ทำอะไรมาบ้างเราต้องมาไล่ไทม์ไลน์ของเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเลยนะคะวันนั้น ตื่นขึ้นมากี่โมง ไล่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 ไปจน ค่ำจนหนึ่งทุ่ม เวลานะคะเวลาถ้าเรามั่นใจว่าเออเรามั่นใจว่าเวลาไหนไหนไหน ที่เรารู้เราดูได้ดูนาฬิกาหรือดูโทรศัพท์เราก็จะบอกว่าอ่าเวลานี่คือเรา จำได้ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะถามเราว่า เอาจำเวลาจากไหนนะคะ เราดูโทรศัพท์เราก็บอกว่าอ่ะเราดูโทรศัพท์ ซึ่งถ้าเป็นโทรศัพท์นี่ จะ เช็คได้ล่ะค่ะเพราะว่า มีการเช็ค สัญญาณโทรศัพท์ ถ้าเป็นนาฬิกาก็คนที่มีมีนาฬิกาเขาก็จะบอกว่าดูจากนาฬิกานะคะ ถ้าไม่มีอะไรเลยไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่มีนาฬิกาเขาก็จะใช้กะเอา ดูจากอะไรดูจากตะวันบางคนนะคะคนที่ผู้สูงอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่ ถูกสอบเขาก็จะบอกว่าเขากะเอาเขาไม่รู้เวลาหรอก โทษค่ะ ไม่ได้ดูนาฬิกา ก็จะประมาณนี้แหละค่ะที่ ที่พวกเราถูกถาม ใครอยู่ตรงไหนทำอะไรไปไหนเจอใครในวันนั้น เป็นคำถามที่ ทุกคนจะถูกถามค่ะ ส่วนมาก เกิดเรื่องแรกๆก็ จะจำได้อยู่นะคะทุกคนก็จะจำได้ เจอใครบ้าง วันนั้นชาวบ้านของเรานะส่วนใหญ่นะไปจับ จี พี เอส วันที่สิบเอ็ดนะ ไปจับ จี พี เอส บางคนก็จะไปรออยู่ที่สวนที่เถียงนะคะเขาจะนัดกับคนจับ ก็จะไปนั่งรอ วันนี้เอาตอนเช้าไปจับโซนนี้สายๆไปโซนนั้น มันก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้ คนที่เป็นพยานในวันนี้ ก็มาจาก คำให้การในวันนั้นนะคะวันที่สิบเอ็ด ซึ่งแม่แหลมเชื่อว่า ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ ว่า คำให้การในวันนั้นที่บอกว่าเห็นคนนี้คนนี้คนนี้ พอมาถึงวันนี้จะต้อง ได้เป็นพยาน ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่า คนที่เราเห็นในวันนั้น จะ มาเป็นคน คนนี้ในวันนี้นะคะ แม่แหลมเชื่อแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ อืม เป็นอะไรที่ คนบ้านเดียวกัน ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกัน ไม่ได้โกรธแค้นเคืองกัน มาก่อนตั้งแต่ตอนนั้น สำหรับแม่แหลมนะคะแม่แหลมคิดว่า ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะใส่ร้ายกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ละค่ะ เดี๋ยว จะมีต่ออยู่นะคะคลิปเกี่ยวกับเรื่องพยานเดี๋ยวแม่แหลมจะจะเล่าต่อด้วยแต่ว่าคลิปนี้ เอาคร่าวๆเท่านี้ก่อนละค่ะ ไม่อยากจะเล่ายาวนะคะเพราะว่าเล่ายาวแล้วจะอาจจะทำให้แบบทุกคนต้องเสียเวลามาดูนะคะเอาสั้นๆ แต่เดี๋ยวจะเล่าต่อละค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์ให้แม่แหลมด้วยนะคะ และก็ขอบพระคุณทุกทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้แม่แหลมนะคะ ก็เราก็ชาวบ้านคนหนึ่งละค่ะแม่แหลมก็คือเกษตรกรนะคะอาชีพของแม่แหลมก็คือเกษตรกรทำไร่ทำสวน ทำนานี่แหละค่ะ ทำช่อง YouTube ก็ด้วยเหตุผลที่ว่า มันถึงเวลาที่เราจะต้องทำแล้ว มันถึงเวลาที่เราจะต้องพูดบ้างแล้ว ส่วนจะเป็นรายได้หรือไม่ในอนาคต อันนี้ก็ ยังไม่กล้าคาดหวังเท่าไหร่ละค่ะเพราะว่าจนถึงวันนี้ของแม่แหลมนี่เพิ่งจะผ่าน ชั่วโมงเพิ่งจะผ่านเองนะคะยังไม่ได้สร้างรายได้ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะช่องของแม่แหลมแต่เราก็ทำไปเรื่อยๆล่ะค่ะ แล้วก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรจะ รีบทำเพื่อให้ได้รายได้อะไร นะคะ ถ้าตรงนี้จะเป็นรายได้ เราก็ดีใจค่ะเป็นรายได้เสริมของเราแต่ถ้าทำแล้วมันไม่ถึงมันไม่ได้อันนี้ก็ ถือว่า สำหรับแม่แหลมถือว่าก็คุ้มนะคะที่เราได้มาพูด ได้มาพบได้มาเจอกับคนที่มาติดตามเรา ที่เขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี เรา แม่แหลมก็เห็นคนอื่นนะมี เอฟ ซี ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมีคนมาบอกว่าเป็น เอฟ ซี แม่แหลมนะ เป็นอะไรที่ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็แม่แหลมก็จะพยายามทำคลิป ออกมาเล่าออกมา พูดมาคุยเรื่อยๆนะคะ ก็ย้ำว่าก็คงจะเล่าในส่วนที่เล่าได้ละค่ะ แม่แหลมก็มีคนให้ปรึกษาอยู่นะคะ ว่าทำคลิปแบบนี้น่ะแม่แหลมทำได้ไหม ก็สำหรับใครที่เป็นห่วงก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามขอบคุณทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ